กูแบบไอ้นี่อยู่ มิสกามุสกามิกกี้เมาส์อยู่เพื่อน เฮ้ย
โอ้ยเพื่อน โอ้ย เคยดูนี่ปะซอไอ้เหี้ย เอาเพื่อนกู
อ่ะกูเข้าแล้ว เดินมาแล้วโอ้โหอย่างเท่เลยครับ แล้วเปิดมาเจอกลิ่นตดนะครับ
งับ
โอ้โหใครไม่รู้ตดเนี่ยเหม็นเกินเป็นลม
แม่งเป็น cutscene ที่โง่มาก เฮ้ยมีคนยืนมองอยู่
ผมฟอเลย อ่านี่ไงเจ้าของตดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตดเลยอะ
ประตูไม่ขยับเพื่อน เพื่อน โอ้โน
Skip เพื่อน skip
เย้ skip ได้แล้วหลังจากกูรอมาสักสามรอบไปแล้ว เดี๋ยวกูจะเห็น cutscene เหี้ยนี่อีกสามรอบ อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ เอาไอพี
จะมานะเพื่อไปหา passion ในการเล่น Roblox กัน
โอเค
นี่คืออะไร
มึงสามารถเป็นเจ้าของตุ๊กตา
ยำ
teddy bear ได้ในราคาสามสิบห้า Robux เอ้ยสามสิบเก้า Robux เนี่ย เนี่ยมึงต้องมาพังนี้ไว้เพื่อน
ดู
โหเพื่อนมึงทุบเบาๆเพื่อนทุบเบาๆ
นี่ เออเพื่อน
น่าจะมี
using us for
ปีศาจไอ้เหี้ย
อ๋อ ว้าว
กูว่าเตรียมวิ่งได้เลยเพื่อน กูว่าเตรียมวิ่งได้เลยว่ะเพื่อน
กด กดปุ่มวิ่งรอแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
มันจะวิ่งโผล่มาหากูใช่ไหมเนี่ย นี่ไงเหี้ย
สวัสดีครับ
เอาวิ่งดิรอคุยเลย
แมงมุมยอดนักแรปนะครับ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มัน
ซ้ายหรือขวาดีวะซ้าย
Subway Surfer
ไหนวะเพื่อนมึงวิ่งไปดิกูอยากโอ้ยมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนกูเล่น Subway เลยดู
เฮ้ยอะไรอ่ะเก็บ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 เหี้ยอะไรวะเก็บมาแล้ว
อะไรกูไม่เห็น
กูเห็นแมงมุมเรืองแสง
เฮ้ย มึงไปไหนหนูไงอ่ะหนูไง
โอ้
เย่เปิดได้แล้ว <laughs>
น่ะตอนนี้มันก็ยัง teleport อยู่เว้ย
ใช่เหรอ
เออโคตรเฟี้ยวเลย
แต่กูเห็นมึงเดินปกติ เน็ตกูก็น่าจะปกติ
ไม่ปกติเพื่อน
บอกแล้ว กูไม่จำเป็นต้องเดิน หิวน้ำปะ
อุ้ยเหี้ย
กินได้
เดือกสีน้ำแล้วไม่แดกเดือกไหม
อ๋อน้ำเขียวไงเป็นต้าเพื่อน ไม่จะแซ่บก็ได้
เกมมันดำเนินเรื่องช้าจังเลย เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย ว้าว
อ๋อไอพีแกไอ้เหี้ย
Passion ในการเล่น Roblox
เราไปเดี๋ยวเพื่อน
พี่มันเหมือนไอ้นั่นเลย เหมือนในดอเลยตัวที่มัน มันจะแบบมาโดยใช้เสียงแบบ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ
มันบอกว่าให้เราหาพลังหาเชื้อเพลิง
ใช่
เชื้อเพลิงคืออะไร
มึงจะเผาโรงเรียนเหรอ โอ้ย เหี้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เรียบร้อยครับ โอ้ยกูกลายเป็นซอยจู้อะเพื่อน สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ เดินหน้าต่อไปอย่ายอมแพ้ วันนี้เราสู้เขาไม่ได้วันหน้าเราทำได้ เขา
จะ
หัวเราะในวันที่กูฮาระวังเสียน้ำตาไม่ใช่กูเอาตูด
ว้าว
ไม่รู้เลย เฮ้ยมีตู้กดน้ำด้วยเพื่อน
ตู้เบลเลอร์เลย
All touch you open ฮะ แค่เนี้ย โอเคกูเชื่อมึงแล้วเพื่อนว่ามัน